ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ ที่โรงเรียนเกษตรกรของลุงชาตินะครับ วันนี้ครบกำหนดการนะครับในการเก็บด้วงของเรานะครับ วันนี้ลุงชาติก็ได้เก็บด้วงมาแล้วนะครับ เป็นจำนวนหลายกิโลนะครับ เรามีออเดอร์ทั้งหมด 5 กิโลนะครับ ที่ตลาดเกษตรพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ทำการคัดนะครับ เราจะคัดนะครับด้วงที่มีขนาดใหญ่ไซส์เท่าเทียมกันนะครับ ก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ นี้ด้วงเรากำหนดครบนะครับจำนวน 20 วันนะครับ 20 วันถึง 25 วันนะครับ ก็เดี๋ยวลุงชาติก็จะเอาตัวไซส์เล็กๆ ในการขุนต่อนะครับ ก็ให้ครบจำนวนนะครับ แล้วก็พยายามจะทำให้มีผลผลิตออกนะครับ ในทุกๆวันนะครับ วันละที่ตั้งเป้าไว้ก็คือ 5 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขั้นต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับ ที่โรงเรียนเกษตรกรแล้วก็พบกับลุงชาติได้ใหม่ที่โรงเรียนเกษตรกรตำบลหน้าถ้ำวันนี้สวัสดีครับ